ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Expert วันนี้เราจะพาไปพบกับยานยนต์สุดหรูที่ผสานความแรงระดับซูเปอร์คาร์เข้ากับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่กับรีวิวจอดลิฟต์2026 Ferrari Motorhome รถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายมาลำพอง Ferrari ที่ไม่ใช่แค่หรูหราแต่ยังเต็มไปด้วยนวัตกรรมล้ำสมัยและสมรรถนะที่เกินความคาดหมาย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก2026 Ferrari Motorhome มาในสไตล์ที่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของ Ferrari โครงสร้างหลักผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมเพื่อลดน้ำหนักและเสริมความแข็งแรงไฟหน้าแบบแมทริกเลดพร้อมระบบเดเทิรม running light แบบเรียวแหลมให้ลุคสปอร์ตดุดันพร้อมช่องระบายอากาศดีไซน์แอโรดนามิกตามหลักฟิสิกส์ทุกสัดส่วนล้อมแมกอลลอยขนาด2 2นิ้วพร้อมดิสบรเกรดค,คาร์บอนเซรามิกจากสนามแข่งที่ช่วยหยุดพลังแรงบิดระดับรถสปอร์ตได้อย่างมั่นใจ เมื่อเข้าสู่ภายในจะพบกับความหรูหราในระดับซูเปอร์ลักชัวรี่เบาะหนังแท้นาป้าปรับไฟฟ้าเต็มระบบพร้อมระบบระบายอากาศและนวดอัตโนมัติพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ F 1พร้อมแผดเลื่อยชิปและหน้าจอสแสดงผลดิจิทัลแบบโค้งขนาดใหญ่ระบบอินโฟเทนเมนต์แบบสมาร์ททัชเชื่อมต่อทุกแพลตฟอร์มทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bang Olufsen ให้ประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังออกแบบเป็นลิฟวิ่งรูมขนาดย่อมพร้อมโซฟาหนังแท้โต๊ะกลางอัจฉริยะที่สามารถปรับเป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะอาหารได้มีเตียงแบบดับเบิลเบดที่สามารถเก็บได้อัตโนมัติมีห้องครัวขนาดเล็กพร้อมไมโครเวฟเตาไฟฟ้าและตู้เย็นแบบฝังตัวเครื่องปรับอากาศแบบดูอัลโซนพร้อมระบบกรองอากาศอัจฉริยะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo Hybrid ความจุ4.0ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง850แรงมา้าแรงบิดสูงสุด1,200นิวตันเมตรทำอัตราเร่งจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง3.8วินาทีพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ AWD และระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับระดับความสูงตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติระบบขับเคลื่อนของ Ferrari Motorhome รุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ทั้งโหมด Eco คอมฟอร์ตและสปอร์ตซึ่งสามารถสลับโหมดได้ตามความต้องการผ่านหน้าจอคอนโซลกลางนอกจากนี้ยังมีโหมด E ีีที่ใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือพื้นที่ที่ต้องการลดมลภาวะด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันด้วยระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ3พร้อมเซนเซอร์รอบคันกล้อง360องศาระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเบรกอัตโนมัติฉุดเฉินและระบบช่วยจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ นอกจากความแรงและความหรูหราแล้ว Ferra ร i m ี่ม r h ต m e ยังมีความชาญฉลาดด้วยระบบควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนผู้ใช้งานสามารถสั่งเปิดแอร์เช็คสถานะพลังงานควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในรถหรือแม้แต่ค้นหาตำแหน่งของรถผ่านระบบ GPS ได้แบบเรียลไทม์อีกหนึ่งไฮไลท์คือการออกแบบภายในให้รองรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ด้วยระบบโฮมออโตเมชันทั้งระบบไฟฟ้าประตูล็อกอัจฉริยะและม่านอัตโนมัติที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงหรือแอปบนมือถือ ซึ่งทั้งหมดนี้ผสานเข้ากับแนวคิดแห่งความเป็นเฟอร์รารี่ที่ไม่ได้มองแค่ความเร็วแต่ยังใส่ใจในรายละเอียดและความสะดวกสบายของผู้ใช้งานทุกคนสำหรับใครที่มองหารถกานที่ไม่มากกว่าการเดินทางแต่คือประสบการณ์สุดเอกลักษณในทุกกิโลเมตร2,026 Ferra ร i m ี่ม r h ต m e โคันนี้คือตัวเลือกที่ควรพิจารณาด้วยราคาเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ65ล้านบาทแต่ที่ตาลงเหนียวคือคุณค่าที่ส่งคืนได้จากเ e r r a ราีขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้จากช่องอัลกเตเอ็กเปิด ชอบเนื้หาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรถลุ่นใหม่สุดพิเศษจากทั่วท,ทุกมุมโลกเจอกันใหม่ในคลิปหน้า